วันอังคารที่วันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ท่าทีของกษัตริย์ได้ฟื้นข่าวลือเรื่องความตึงเครียดภายในราชวงศ์ ในวันที่ 7 พฤษภาคมเจ้าชายแฮร์รี่เสด็จกลับลอนดอน ประเทศอังกฤษ เพื่อเข้าร่วมงานครบรอบ 10 ปีการแข่งขันอินวิกตัส ในระหว่างการเข้าพักครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าสามีของเมแกนมาเคิลหวังว่าจะได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวของเขา และที่เจาะจงกว่านั้นคือกับพ่อของเขา ชาร์ลที่ 3 ผู้ซึ่งประกาศเมื่อต้นปี 2024 ว่าเขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง น่าเสียดายที่กษัตริย์วัย 75 ปีและลูกชายของเขาไม่สามารถพบกันได้เนื่องจากมีตารางงานที่แน่นเกินไป สำหรับแกรนด์แฮโรอดีตพ่อบ้านของราชวงศ์ตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2554 เป็นเรื่องแปลก ที่กษัตริย์ชาร์ลที่ 3 ไม่มีที่ว่างในตารางงานของเขาในการตามหาเจ้าชายแฮร์รี่ สิ่งนี้อาจสะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างพ่อกับลูกชายด้วย น่าเสียดายฉันคิดว่ามันแสดงให้เห็นว่าสิ่งต่างๆ เสื่อมถอยลงอย่างไรและความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเหล่านั้นเสื่อมถอยลงอีก เขามั่นใจระหว่างการแลกเปลี่ยนกับกระจก ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่วันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ในระหว่างการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนร่วมงานชาวอังกฤษของเรา แกรนด์แฮโรยังแสดงความกังขาเกี่ยวกับการปรองดองที่เป็นไปได้ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับคนอื่นๆ ในครอบครัวของเขา แม้ตอนนี้ฉันเริ่มคิดว่าอาจจะไม่มีทางหวนกลับคืนมาได้ เพราะความสัมพันธ์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก เขากล่าวต่อก่อนที่จะแสดงความเห็นตามสมควร แต่เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆ เวลาสามารถเยียวยาได้เป็นไปได้ว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะกลับมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้ฉันไม่คิดว่านั่นเป็นทางเลือก เขากล่าวสรุป พระเจ้าชาร์ลที่ 3 ถวายเกียรติแด่เจ้าชายวิลเลียม การดูถูกครั้งใหม่นี้เกิดขึ้นกับแฮร์รี่ ข่าวลือเรื่องความตึงเครียดระหว่างกษัตริย์ชาร์ลที่ 3 และเจ้าชายแฮร์รี่พระราชโอรสของพระองค์ก็ถูกจุดชนวนด้วยการตัดสินใจอีกครั้ง ตามรายงานของกระจกเงา เมื่อวันจันทร์ที่วันที่ 13 พฤษภาคมนี้ สมเด็จพระบรมราชินีนาถวัย 75 พรรษาได้ทรงมอบหมายให้เจ้าชายวิลเลียม ดำรงตำแหน่งพันเอกผู้บัญชาการทหารอากาศในระหว่างการเยือนศูนย์การบินของกองทัพบก ซึ่งตั้งอยู่ที่มิดเดิลวอลลอปรัฐแฮมเชียร์ ทางเลือกที่สำคัญ เนื่องจากดยุคแห่งซัสเซกรับราชการในกองทัพอังกฤษเป็นเวลา 10 ปีและถูกส่งไปอัฟกานิสถาน 2 ครั้ง สามีของเคทมิดเดิลตันจึงได้รับเกียรติทางทหารที่สำคัญจากพ่อของเขาโดยการเป็นพันเอกในกองทหารที่แฮร์รี่รับราชการในอัฟกานิสถาน ตามคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญและนักเขียนในราชวงศ์ทอมควินเจ้าชายแฮร์รี่คงรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งกับการตัดสินใจของชาร์ลที่ 3 มงกุฎเลือกที่จะไม่ละเว้นคำพูด และรู้สึกว่าแฮร์รี่ควรเข้าใจว่าเมื่อมีใครทรยศต่อราชวงศ์คุณไม่เพียงแต่หนีจากสิ่งที่คุณเกลียดที่ทำในฐานะสมาชิกของบริษัทคุณจะสูญเสียสิ่งที่คุณรักด้วย